จักเดะว่ะ
คุยไป ไม่ว่าแล้ว เอาออกก็ได้เม็ดจ้ะ ก็ผมก็จะได้บอกเขาว่าหวัดดีครับชาวเน็ตครับวันนี้ มีคนมาจากบ้านดงนี่แหละหมู่ที่20มาตัดนะครับ จะตัดเป็นรองทรงข้างบนนี่ไม่ต้องออกเนาะครับเนาะ
เอาออกอยู่มัน
เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
เชิงยาว
ดูวิธีตัดของผมผมจะตัดรองทรงให้ ตัดแบบง่ายๆนะครับนี่ดูถ้าเรียกชื่อแบบนี้เขาเรียกทรงแมมบัน ถ้ามัดด้านบนไว้แล้วตัดเนี่ย แต่ถ้าตัดเป็นทรงของผมถนัดผมก็ขึ้นรองทรงต้องคุมผ้าก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันลืมช่างมันลืมตัวฮะ
ทางลืมตัว
ช่างมันลืมตัวนี่ต้องคุมผ้าก่อนถึงจะตัดได้ ผมก็เป็นช่างอ้อนบาร์เบอร์นะครับเนาะ ใช้เบอร์2เป็นตัวตัดด้านฐานล่างก่อนเบอร์3นะครับ ปื๊ด วิธีตัดคือ1หวีลงสายสวนตัวนี้ขึ้นเป็นรองทรง ตัดง่ายช่างอ้อนตัด ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ อยู่ตรงไหนนะหมู่ที่20นี่อยู่ตรงบ้านของ คุณเหน่งที่ตายหรือว่าบ้านของคุณอ้อย ตรงทางบ้านไอ้เหน่งอ่ะที่ขายของตรงบ้านไอ้ลันอ่ะ
แกไปโนนมะนาไหมเคยไปโนนมะนาไหม
เคยไปอยู่นนทนาไป
บ้านฉันบ้านหลังสีขาว
อ๋อ อยู่ตรง ทางไป บ้านทางงัดนะเนาะ
ทางไปวัดป่าน่ะ
โอ้ทางไปวัดป่า
ติดกะ บ้านไอเล็กน่ะรู้จักไอเล็กไหม
รู้ไอ้เล็กรู้
นั่นแหละติดกันกับบ้านไอเล็ก
จ้ะ
บ้านฉันหลังสีขาว
จ้ะ
อยู่ทางตะวันตกบ้านแย้ม
โอ้โต๊ะบ้านแย้มอ๋อ
จ้ะ
รู้อันน่ะบ้านแย้มอ่ะรู้
จ้ะ
บ้านตะเพะนะ ตะวันตกไปนั่นหน่อยหนึ่ง บ้านไอ้ลั่นบ้านไอ้นิงไปนู่นออกไปชาไปนู่น ทาง ถือว่ารู้อ่ะ แต่ว่าไม่เคยเห็นหน้ากันคุ้นกันก็เลยไม่ค่อยสนิท ครับนี่คือตัดรองทรงแบบ ถ้ามัดจุกอย่างนี้เขาเรียกทรงแมมบัน ทรงไอ้เขาเรียกอะไรนะ undercut ตัดด้านบนตัดด้านล่างไว้บนตัดด้านล่างแต่อันนี้เขามาตัดเป็นรองทรงผมก็ขึ้นโมเดลรองทรงก่อน แล้วก็ใช้เบอร์2เบอร์1เก็บด้านหลัง จะง่ายมากเลย ครับ จะฝากอะไรถึงชาวเน็ตบ้างก็คุยไป มันก็ออกไปได้หมดแหละคำพูดที่มันจะพูดไปในทางที่ดีครับ ฝากถึงน้องสาวน้องชายได้หมดคุณวันชัยประมูลศรีรู้จักไหมแฟนของพี่ชายของลัคนาน่ะ คุณลัคนาประมูลศรี
ฉันต้องเห็นหน้าฉันถึงจะจำเขาได้
อยู่ตรงบ้านเอาอ่อนโตน่ะนะหน้าบ้านตาล้วนเป็นช่างตัดผมเก่า
เออ
ลูกสาวตาล้วนน่ะคนที่เป็นหมอน่ะ
เออ ตาล้วนรู้จักอยู่
นั่นแหละลูกสาวแกเป็นชื่อลัคนา ลัคนาประมูลศรีวันชัยประมูลศรีเนี่ยเป็นคนลง YouTube ให้
อืม
เขาเอาภาพอย่างนี้ที่ผมส่งไปนี่เขาก็ลงหมดแหละ ที่พูดไปนี่เขาก็ลงให้นี่วิธีตัดเราก็ถอดเบอร์2เบอร์3ออกนะครับเนี่ยเราเอาเบอร์1เข้ามา เขาก็จะดูอย่างเงี้ยพวก FC เขาดู เขาดูช่างอ้อนว่าตัดผมทรงรองทรง นี่ดูนะครับ ตัดข้างๆอย่างนี้ ใช้เบอร์1เป็นตัวตัด ตัดเบาๆอย่างนี้ ให้ดูชัดๆเลยนะครับด้านข้างเนี่ยให้ดูชัดๆอย่างนี้ ด้านข้าง ด้านหลังด้านหลังใบหู
สั้นๆเลยเด้อช่าง
จ้าจ้าจ้าสั้นๆเลยครับรู้ คนเคยตัดจะรู้ถ้าเป็นคนไหนไม่เคยตัดจะเอาไว้ยาวๆ
จ้ะมันยาวเร็วผม
จ้ะ
ให้เขาตัด skinhead ให้เขาไม่ตัดให้เพื่อน
เขาไม่ตัดเขากลัวคนหน้าใหญ่ฮะ
จ้ะ
ถ้าหน้าเบาๆหน่อยเขาจะตัด skinhead เหมือน
ให้เขาโกนให้เขาก็มีโกนเลย
เขาไม่เป็น
คนป่วยอ่ะเนาะก็อยากให้เขาโกนให้เขาบอกไม่โกน
<laughs>
ว่ามีแต่ว่างามเด้ก็คนเฒ่าแล้วเนาะป่วยได้ว่ะ
จีเท่าอายุสำเนียงอยู่50กว่าถึงไหม ถึง40
ไก่ละไก่ที่หกละ
โอ้ใกล้ที่6แล้ว ก็จะเป็นน้องผมไม่กี่ปีผม63เลยเด้ อายุเป็นเพียงตัวเลขก็ดูไปมันใหญ่มันเท่าไปเรื่อยไปหนาไป
มันเฒ่าไปหนา ฉันก็ถามผัวสำราญว่าสำราญ
สำราญผมรู้จักอยู่
น่ะลองไปตัดผมกันไหนวะ บ้านช่างอ่อนตรงไหนวะ
<laughs> ก็มีอยู่ที่เดียวนี่แหละแต่ที่ผมทำ
ป้ารู้จัก
คนมาตัดมาก
ป้ารู้จักไหมวะ ไปทางไหนแล้ววะ
สำรานเป๋วอ่ะนะสำรานเตี๋ยวเตี๋ยวเป๋วเนาะ นี่สำรานไหน
สำราน
เป็นผู้ชายเนี่ย
สำรานลูกตะลมลูกตะลม
ลูกตะโรมรู้สำรานลูกตะโรมลูกชายก็มาตัดกันนี่ประจำ
เออฉันรอที่หอยที่ให้มันพามาก็เลย แม่สำรานบอกว่าแกตรงไปตรงบ้านพี่เครือเด้อ
เข้ามาบ้านพี่เครือก็มาเจอบ้านเอว เอวก็มาเจอบ้านฉันนี่แหละบ้านตะรุ่นแรกปัน ตายแล้ว เหลือแต่ไอ้นาใหญ่
ชื่อไอ้นะ
หมู่20ตะรุ่นแรกปันก็สงัดแรกปัน
อ๋อ
หมู่20ติดกันแดนติดกันเลย
นามสกุลเดียวกันตะลานฉันนะ
เขาเป็นญาติกันอยู่ทั้งหมู่20นี่แหละ ครับนี่ผมตัดให้ดูเป็นแนวๆอย่างนี้ก่อนนะครับนี่ดูนะครับ มันจะเป็นรองทรงแล้วจะเอาสั้นเอายาวแล้วแต่เรานะครับ ครับขอบคุณครับ ลองดู ลองพูดดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอาเจ็บก็ต้องทนดิ นะเสียงอะไรตก ถือแล้วสลัดพาคุมออกแล้ว
สวัสดี สวัสดีค่ะเชิญมาตัด
ก็ต้องบอกเขาอย่างนั้นแหละ
เชิญมาตัดร้านผม
ครับ
ร้านตัดผม
ช่างอ้อน
ช่างอ้อน
ครับเสร็จแล้วครับ โอ้เขาเป็นคนที่ว่า หล่อมากเลยปกติก็ไม่ค่อยหล่ออย่างนี้นะครับ ดูนะครับเมื่อตัดผมเสร็จแล้วแกก็หล่อ
ตัดผม ใส่แพมเพิร์สอยู่
หล่อจริงครับดู นี่นะครับคือรองทรงครับ
ใส่แพมเพิร์ส
มีคนมาเชียร์ด้วยมีคนมาดูด้วย
มีคนมาเชียร์
รีวิวครับ ดูรีวิวบ้านช่างอ้อนโอ้โหน่ารักจังดู
คนมาเชียร์หล่อไหม
ครับหล่อหล่อนี่ ดูนะครับสวัสดีครับนี่